สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สามสิบสาม ในวิชาเทคโนโลยีปิโตรเคมีนะครับ หน่วยเรียนที่ เจ็ด เคมีของคาร์บอน สี่ วันนี้อยู่ในหัวข้อของการเตรียมอะดิโปไนไตรล์อะดิปิก เฮกซาเมทิลีนไดเอมีนนะครับ ซึ่งสาร adipic acid แล้วก็เฮกซาเมทิลีนไดเอมีนนะครับ ก็จะเป็นโมโนเมอร์ที่สำคัญสำหรับการเตรียมไนลอน หกหก นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของการเตรียมเรามาดูกันครับ การเตรียมอะดิโปไนไตรล์กรดอะดิปิกเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนนะครับ เป็นหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ก็อย่างที่ครูบอกนะครับว่าในบทนี้เนี่ยเราพูดถึง ซี โฟร์ Chemistry นะครับ เราก็จะใช้สารป้อนที่เป็นบิวตาไดอีนตัวนี้นะครับทำปฏิกิริยาไฮโดรไซยาเนชันคือเติมทั้งไฮโดรเจนทั้งหมู่ไซยาไนด์เข้าไปนะครับ เนื่องจากมันเป็นบิวตาไดอีนถูกไหมครับ มีพันธะคู่ที่ สอง ตำแหน่งนะครับ เขาก็เติมไฮโดรไซยาเนชันไฮโดรไซยาเนชันนะครับ สุดท้ายได้อะดิโปไนไตรล์ออกมา ตัวนี้คืออะดิโปไนไตรล์นะครับ มี C triple bond N หมู่ไนไตรล์สองหมู่นะครับ เมื่อนำอะดิโปไนไตรล์มาทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะครับ เราก็จะได้เป็นเปลี่ยนหมู่ไนไตรล์เป็นคาร์บอกซิลิกแอซิดนะครับ ก็จะได้เป็น adipic acid ทันไหมครับ ซี โฟร์ Chemistry คุณเริ่มจากบิวตาไดอีนทำปฏิกิริยาไฮโดรไซยาเนชันนะครับ ได้อะดิโปไนไตรล์มาไฮโดรไลซิสได้เป็น adipic acid นะครับ แต่ถ้าครูนำอะดิโปไนไตรล์ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ มาทำปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันเปลี่ยนพันธะสามของหมู่ไนไตรล์ให้กลายเป็นพันธะเดี่ยวซะ ครูก็จะได้เป็นเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนออกมานะครับ ทันไหมเอ่ยนะครับ สารตัวนี้เรียกว่า adipic acid นะครับ สารตัวนี้เรียกว่าเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนนะครับ ซึ่งอย่างที่ครูบอกครับ ตัวนี้เป็นโมโนเมอร์ที่สำคัญสำหรับการเตรียมเป็นไนลอน หกหก นะครับ ซึ่งเป็นโพลีเอไมด์ประเภทหนึ่งนะครับ หก ตัวแรกก็จะเป็น หก ที่มาจากตัวที่เป็นคาร์บอกซิลิกนะครับ หก ตัวนึงก็จะเป็นพูดอีกพูดอีกอย่างหนึ่งให้ถูกดีกว่าครับ หกทั้งสองตัวพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงใครบ้างนะครับ ทั้ง หก ตัวแรก หก ตัวหลังเนี่ยก็คือมาจากที่เป็นตัวอะดิปิกนะครับ ก็จะมีคาร์บอน หก ตำแหน่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนก็ หก ตำแหน่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งั้น หก หก ที่ว่านี้ก็คือมาจากเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนแล้วก็ adipic acid ทำปฏิกิริยา condensation polymerization แบบควบแน่นนะครับ มีการหลุดออกของพวกที่เป็นน้ำนะครับ ได้สารประกอบที่เป็นเอไมด์นะครับ เป็นโพลีแอไมด์ออกมา นี่ก็คือ repeating unit ของตัวไนลอน หกหก นะครับ ซึ่งตัวโพลีเอไมด์ตัวไนลอน หก หก นะครับก็เป็นโพลิเมอร์แบบ semi-crystalline นะครับกึ่งผลึกนะครับถูกนำไปใช้เป็นถุงน่อง ร่มชูชีพนะครับเชือกที่เขาเรียกเชือกไนลอน เชือกไนลอนก็ก็ทำมาจากไนลอนชัดเจนมากนะครับ ในคลิปนี้ครูขออนุญาตเพิ่มเติมหน่อยนึงครับ นอกเหนือจากไนลอน หก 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 แล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีไนลอนประเภทอื่นๆอยู่ด้วย เช่นไนลอน หกสิบ นะครับหกแล้วก็สิบนะครับ ไม่ใช่หกสิบ หกสิบ ไม่ใช่อย่างนั้นนะนะครับหกก็มาจากเฮกซะเมทิลีนไดเอมีนเห็นไหมครับ คาร์บอนมีทั้งหมดหกตัว ทันไหมครับ ส่วนสิบที่ว่านี้ก็มาจากเซบาคูอิลคลอไรด์เป็นสารประกอบเอซิลคลอไรด์ก็ได้นะครับ หรือเป็น carboxylic acid ก็ได้นะครับ ก็มาจากคาร์บอนทั้งหมด อันนี้ แปด เก้า สิบ สิบ อะตอมคาร์บอนงั้นไนลอน หก สิบ หก สิบ หกสิบ มาจาก ที่เฮกซาเมทิลีนมีคาร์บอนหกอะตอม สิบ มาจากเซบาคูอิลคลอไรด์มีคาร์บอนสิบอะตอม งั้นถ้ากลับไปไนลอนหก หกใครมีคาร์บอนหก หก หกมาจากไหนหกตัวแรกมาจากไหนหกตัวหลังมาจากไหน น่าจะตอบคำถามได้นะครับ นอกเหนือจากรายละเอียดพวกนี้แล้วนะครับ เราก็อาจจะค้นคว้าเพิ่มเติมใน วิธีการเตรียมไนลอน ซึ่งใน YouTube เนี่ยนะครับ มันก็จะมีปุ่มสำหรับแปลด้วย มันมีซับไตเติลให้นะครับ มันก็จะแปลให้ นะครับ เขาก็จะมีวิธีการเตรียมไนลอน หก หก นะครับ หก หก นะครับ อ้าว กลายเป็นโฆษณาไปละงั้นคลิปนี้ครูจบลงเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ลองไปดูแล้วกันว่า เอ่อ เรามีอะไร ที่น่าสนใจสำหรับการเตรียมไนลอนบ้าง
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกๆท่าน
นะครับ เอามาหรือยังเนี่ย
เกมของเรานั้นให้คุณรับบทบาทเป็นเอเจนต์จากทั่ว
The cyclohexane will dissolve the adipoyl chloride,
อ๋อ มาแล้วนะครับ คร
but it won't dissolve the other.
ู ครูไม่ได้เปิดให้ดูหมดนะครับ ไปดูคลิปต้นฉบับของเขาเองแล้วกัน
Only
แต่ครูเห็นเขาพูดถึงไนลอนประเภทอื่นๆด้วย นะครับ
So as we continue to add the sodium hydroxide, the solution should clear up.
เอาไม่เป็นไร ลองไปดูคลิปเอาเองแล้วกันนะครับ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ